ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบ้านสุดยอดดีเจพิธีกรนักแสดง คุณไก่สมพลครับ ร้อนมาก บ้านไก่สมพลครับ กลับดีกว่าครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่หน้าบ้านคุณไก่สมพลครับมองจากภายนอกเราจะเห็นว่าเป็นอาคารอันนี้เป็นบ้านใหม่นะครับเห็นบอกว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้2 เดือนเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากแล้วก็มีความตั้งใจในการสร้างบ้านเคยไปเยี่ยมบ้านที่พัทยาเขาบอกว่าตอนนี้เขามาสร้างบ้านที่กรุงเทพแล้ว เป็นโมเดิร์นเป็นกระจกเป็นปูนเปลือยแล้วก็เป็นไม้โชว์แนวแล้วก็น่าจะเป็นรักต้นไม้มากนะครับพยายามปลูกต้นไม้ทุกซอกทุกมุมด้านหน้า ต้นข้างหน้าก็เป็นพืชล้มลุกตระกูลพวกหญ้าเนี่ยนะฮะอุตส่าห์มาปลูกไว้ข้างหน้า ไม่มีอะไรจะพูดแล้วร้อนมากเลยอ่ะ ไอ้ไก่ ไก่ ฮะ ฮะ ไม่มีผู้หญิงด้วยอ่ะ เล่นโยคะอยู่อ่ะ คืออะไรอ่ะ ไก่มีน้องสาว ใครอ่ะ หรือไก่แต่งหญิง ไก่ เอ้า เชียร์ เชียร์
ฮะ
เชียร์ น้องเชียร์
อ้าว เฮียสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอาไปถ่ายมาดูใกล้ๆมานี่ เห็นไหมเห็นอะไรเห็นอะไร
อุ้ย ทำไมใครขับรถสาดน่ะ ฝนตกเหรอ
ทำไมปล่อยเฮียรออยู่ข้างนอก
แล้วทำไมต้องอยู่ข้างนอก
ก็เจ้าของบ้านเขายังไม่มาเปิดทำไมแกมาอยู่ข้างใน
อ้าวซีการสนิทกันเจ้าของบ้านรู้จักแล้วทำไมต้องไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมได้เข้ามา
ไม่แล้วสนิทกันทำไมไม่เรียกมันมาบอกว่านัดเฮียไว้เนี่ยมาควรจะมาได้แล้วไง
เรียกแล้วแต่ว่า ไปนอนแล้ว
อะไรไปนอนแล้วถ้าเห็นหน้าไก่ปั๊บ
อะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอน
ตัวแม่
ไอ้ไก่
สวัสดีพี่ดู
อุ้ย
อะไรอะมาโวยวายเสียงดังรู้ว่าวันนี้จะมาดูบ้านจะมาสัมภาษณ์แล้ว
เสียภาพพจน์มากขอตื่นสายหน่อยเมื่อคืนทำงานดึก
เห็นไหม
ครับ
ก็เลยนัดบ่ายโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้ว
ค่ะ
แล้วไงครับ
ทำไมพี่ดูรีบมาล่ะไม่มีที่ไปเหรอ
นั่นน่ะสิ เห็นไหม ไม่มีที่ไป
ทำไมรีบมากี่
เดี๋ยว
นี่แหละที่ที่ดีที่สุดแล้ว
โมงแล้วเนี่ย นี่กี่โมง
อยากเป็นจาพนมโดดเตะจากข้างล่างขึ้นไปเตะข้างบน
ชอนกี่โมง กี่โมงแล้วชอน
บ่าย
บ่ายโมง 20 บ่ายโมงครึ่ง
เห็นไหม
ครึ่ง
ก็เพิ่งจะบ่ายโมงเรานัด4 โมง แรงมันแรง
เล่นเยอะ
เดี๋ยว save ต้นคอด้วย
งั้นเดี๋ยวมาพาโกงเข้าบ้านบ่นมากเลย
ตามสบายนะไม่เป็นไรหรอก
ไปแต่งตัว
ไปเจอที่ห้องเลยนะ
อะเขาก็อย่างนี้แหละ นี่ห้องอยู่ทางนี้ค่ะเฮีย
โอ้ ไก่
มาแล้ว
อยู่นี่ครับ
มาแล้ว
ยังไงอะ
มาเลยเฮียนอน
เนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วไง
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
ไปอาบน้ำก่อนนะ
อาบ
นอนดูแล
ฉันพาดูห้องแกเลยนะ
เฮียเขาด้วยนะ
เต็มที่
เอาเสื้อดำกับกางเกงขาวแขวนเดี๋ยวเข้ามา
ทุเรศ ทุเรศจริงๆเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไก่
เดี๋ยวจะพ่อแขวนอยู่ตรงราวล่าง
ไอ้ไก่ ทุเรศจริง
อ๋อค่ะ
แขวนอยู่ราวแหมนี่ก็ส่องจริงกล้องเนี่ย
ไก่
อันนี้เหรอ อันนี้ไหนอะ
อ๋อจริงๆแล้วมันเชียร์จริงๆมันเห็นเรานะ
ได้แล้วอ่ะ
ฮะ thank
นี่
เชียร์
you
ค่ะค่ะ
จริงๆมันเห็นเรานะ นี่ไง
อ๋ออุ้ย
ระบบรักษาความปลอดภัยเขาดีนี่จะบอกว่าอันนี้วิธีแบ่งห้องเขาแกดูก่อนแกดูก่อนมันเป็นคนสุนทรียะแกเห็นไฟเพดานไหม
ยังไงคะ เออนี่ชอบอ่ะ
นี่ไงทำเป็นเมืองทำเป็นดาวนะ
โอ้ยน่ารัก
อันนี้พอสมมุติเรามีห้องนอนเราทำฉากกั้นอันนึงไว้เป็นตัวรับคือหัวนอนมันต้องมีตัวรับส่วนมากอ่ะ
ชอบหนังแขกไง
มันคืออะไร
หนังแขก
แอบ
อะไรเดี๋ยวก่อนนะพวกเธอ
หนังแขก
เมาอะไรห้องฉันอะไรพี่ดู
ไม่กำลังชมว่าสมมติมีห้องนอนเนี่ยหัวนอนมัน
สวย
เออ
จะต้องมีผนังรับซึ่งเขาก็ไม่ให้ไปยันเข้าหน้าต่างเพราะเวลาลมผ่านมันนอนแล้วมันสุขภาพไม่ดี
อ่า
อ๋
อ๋อ
คุณก็ทำตัวผนังรับเป็นตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ
ใช่
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งมันก็จะกลายเป็
แล้วก็เป็นแบ่งส่วนเป็นห้องทำงาน
นช่องไว้เป็นห้องทำงาน
ครับ
อ๋อ
ได้
แล้วที่เคยใฝ่ฝันคือเนี่ยอยากจะมี
มีอะไร
inkjet เนี่ยของตัวเองคือไป
แกอยาก
คืออะไร
เที่ยว
นอนอยู่นิวยอร์กเหรอ
อ่ะ
ใช่คืออย่างนี้
คือยังไงแกอยากอยู่นิวยอร์กเหรอหรืออะไร
หรือว่ามันมีเปลี่ยนหรือเปล่า
อันเนี้ย
มีเปลี่ยนป่ะอา
อันนี้สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าที่เลือกนิวยอร์กเนี่ยจริงๆเนี่ยชอบฝรั่งเศสมากก็ไปเอาไอเฟลมาปรากฏ
เออ
มันไอเฟลมันหัวขาดหมดเลย <laughs> มันไม่สวย
อ๋อไม่ขึ้นมันนี้ใช่ไหม
อ๋อขนาดภาพ
ใช่มันไม่สวย
มันจังหวะมัน
ก็เลยไปเลือกวิวเอ้ยวิวนิวยอร์กก็ชอบว่าคือ
ไม่น้อง
ค่ะ
เป็นเมืองที่เราชอบ
ชอนเขาคิดว่าแกจะคุมขาวดำแกเลยเอา
ด้วยขาวดำด้วย
ใช่ไหมเกี่ยวไหม
ใช่คือขาวดำคิดไว้คิดก่อนว่าจะต้องมีไอเนี้ยเป็นวิวแล้วเป็นวิวขาวดำแล้วก็เป็นวิวเมืองก็เลือกเมืองไว้แต่ว่าเมืองที่มาลงตัวสุดคือเมืองอันเนี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
นิวยอร์ก
อะไร
แต่เคยหลอกเพื่อนนะ
บอกว่า
ว่าฝั่งนู้นเป็นบางกระเจ้ามันเชื่อมันนึกว่านี่ตึกใบหยก
อ๋อ
มันเชื่อจริงเราก็นึกว่าเอ๊ะเล่นมุกใส่เราหรือเปล่า
เลยไปได้บางกระเจ้านี่แม่
อ่า
น้ำเจ้าพระยา
ใช่แต่เหมือนอะดูเหมือนนะ
อ๋อย โอ้เหมือนจริงเหมือนจริงแต่เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้นี่เกิดขึ้นเพราะพี่ดูจริงป่ะคะ
จริงก็คือพี่ดูอ่ะพอ
คืออะไรวะ จริงเหรอ
ได้ยินมา
พี่ดู ได้เสียกับเราเขาก็ไม่เอา
ไอ้
มันเรื่องจริงเหรอ
นี่
เอาให้เสียภาพเอาให้เสียภาพ
เนี่ย
เดี๋ยวเรื่องภายในอย่าไขออกภายนอกนี่
อ๋อ
เกี่ยวกับพี่ยังไง
เหมือนนี่เราอยู่สองคนนะนี่
ใช่ไหม
ยังไง
สมมติว่านี่สมมตินี่เป็นขอโทษนะสมมตินี่เป็นพี่ดูนี่เป็นอานะ
สมมติเจียไม่อยู่ สมมติเจียไม่อยู่
ค่ะ
ไก่จ๋าพี่
โอ้โห
ขนลุกไปหมด
ไก่
อะไร
เลย
ถ้าไก่จะเล่นอย่างนี้พี่โทรเรียกพี่กิ๊ก ถ้าชอบสายนี้
ไหนพี่กิ๊ก
มันจะทำเป็นเล่นอย่างนี้
อ๋อแพ้ทางพี่กิ๊กเหรอ
เจอพี่กิ๊กแบบว่ามา ไก่
จะยอมแพ้คือพี่ดูเนี่ยเค
ต้องเจอแบบพี่กิ๊กแบบว่า
ยไปเยี่ยมบ้านที่ตากอากาศที่พัทยา
ตกลง
ค่ะ
แล้วพี่ดูบอกว่าทำไมไม่สร้างแบบนี้ที่กรุงเทพเราก็คิดว่าเออจริงว่ะอันนั้นเป็นแนวแบบว่า contem เป็น modern อ่ะ modern แบบบ้านไทย modern อะไรเงี้ย contem
ไฮโมเดิร์น
แต่อันนี้ modern จ๋าเลยนะ
อันนี้ก็คือ modern เลยพอมาสร้างอันเนี้ย ก็คิดว่าหนึ่งเราชอบสระน้ำแต่ไม่ชอบว่ายงั้นให้ปลาว่ายดีกว่า
เป็นบ่อปลาไป
แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยก็คือสามารถ take view บ่อปลาได้
ค่ะ
เดี๋ยวสรุปว่าที่มาจากผมเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเป็นสามีภรรยากันนะ
<laughs>
เสร็จปุ๊บไออีก็มาอยู่ช่วงน้ำท่วมบ้านที่น้ำท่วมกรุงเทพก็มาอยู่กัน
มาอยู่หลังนี้หรืออยู่
ท่วมไหมที่นี่เอ้ยนั่นทำแล้วเหรอตอน
อันนั้นยังไม่ทำก็ไปอยู่หลังเก่า
ยังนี่ปี 54 53 54ใช่ไหม
อ๋อ
ฮะใช่ฮะมา
ค่ะ
เดี๋ยวอาอีคือคุณแม่ใช่ไหม
2-3 เดือน ใช่ครับแต่เราเรียกไออี
ไม่ใช่น้าแต่เรียกอา
ไม่
ไม่ใช่แม่แท้ๆเลย
อี
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าทำไมบ้านนั้นมันไม่มีส่วนไหนที่ให้คนแก่เลยตอนนั้นไม่ได้คิดเลยเพราะว่าแม่เขามีบ้านของเขาอยู่
ค่ะ
เช่นเขามาอยู่กับเราห้องน้ำก็เป็น step เป็นห้องน้ำแห้ง
นี่แกทำกี่ห้องนอนเนี่ย
บ้านเนี่ยห้องนี้หนึ่งประมาณ6ห้องนอนฮะ6ห้อง
ดูใหญ่มากมองจากข้างนอกนะมัน
อู้
นอน
กี่ชั้นนะคะอา
6ชั้น
นี่เพิ่งมาอยู่ได้กี่เดือนกี่วันกี่
เริ่มอยู่มิถุนา
อันนี้คือหลังสุดท้ายแล้วจะตายคาบ้านนี้ใช่ไหม
คือเรียกว่าเราไม่ไปซื้อใหม่ตายไม่ตายไม่รู้อาจจะไปตายโรงพยาบาลก็ได้
เออ
ตาย
โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องละเอียดไม่ต้องละเอียด
ไม่แต่อันนี้คือเขาทุ่มทุนทุ่มเทเลย
พอแล้วคือหลังสุดท้ายแล้วเชิญครับไปไหนก่อน
ไอ้อ่ะดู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 
ไปนะ
ดีครับไปฮะโอเคครับ
โอเคนะ ลองไปดูนะ
อุ้ย
เรียบร้อยเลยนะ
คนมีความหลังกันเขาตบกันมีความหมายจังเลยอ่ะ
พี่หนูอย่าผลักน้องสิ
ไม่ดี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 
เขิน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 
เกินเกินเกิน
ผักเลยนะ
ไม่ได้แหมผลักล้มตัวลงนอนเองให้ท่า
ชอบ โอ้
จ้า
หน้าเสียอาการชอบมาก
จ้าจ้า
พาไปดูสิ่งชูใจ
เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยชอบ
เก๋อะเก๋เก๋
อันนี้เป็น
เรายงหัว
เราหย่งหวด
เรายง
แซ่เราแซ่เราใช่ไหมฮะ
แซ่เล้า
ค่ะ
ยงหวดหวดนี่คือแปลว่าความโชคดียงนี่แปลว่าโชคดีตลอดกาลเป็นชื่อที่พ่อเนี่ยตั้งเองอาปานะครับ
เดิมเป็น
เป็นโรงงานกระแป๋ง
กิจการของบ้านคุณ
ของบ้านใช่ครับก็คือเลี้ยงพวกเรามาแต่เด็กเป็นโรงงานกระแป๋งกระแป๋ง
อ๋อเหรอ
กระแป๋งต่างจากกระป๋องไง
กระแป๋งกระป๋องคล้ายๆกันเนาะแต่เห็นเขาเรียกกระแป๋งกันนะแต่ผมมาเรียกว่าถังที่บ้านเรียกว่าถัง
มันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็สูงประมาณนี้ครับเป็นถังพระเป็นถังสังกะสี
เฮ้ยไก่ไก่ อ๋อนี่แต่โรงงานนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้วเลิกไปแล้วครับหลังๆก็เป็นพลาสติกไปแล้วไงเขาก็
เดี๋ยวอันนี้คือป้ายจากที่นั่นหรือว่า
จากที่นั่นเลยจากที่
จากที่นั่นเลยเหรอ
โอ
บ้าน้ แถวจักรวรรดิ
เก็บมาเก็บมา
เก็บมาแล้วก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่
ขึ้นบ้านใหม่อุ้ย
เฮ้ยแกมีฉลองอะไร
เฮ้ย
อ่ะอีอยู่เหรอ
ปะ
เสียงเดี๋ยวก่อนนะอีไม่ร้องเพลงแต่ว่านี่มันเสียงจากห้อง home theater แล้วมีคนมาร้องเพลงเดี๋ยวก่อนนะขึ้นไปดูได้ไหม
เดี๋ยวอะไรอันนี้คุณแม่ร้องเพลงอยู่
ไม่ใช่อีขึ้นไม่ไหวอีอยู่แค่ชั้นตรงนี้ไปดูก่อนได้ไหมว่า
อ๋อเหรอ
เจ้เปล่าอ่ะเจ้
ใครอ่ะ
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมีเดี๋ยวนะมีคนอยู่
เพลงจริงด้วยเพลงจริงเฮ้ยใคร
ตกลงใคร
ใคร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 
คุณครับ
ซื้ออะไร
คุณเดี๋ยว
เดี๋ยวซื้อ
คุณครับ